สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดเนาะ นี่ก็พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นก็เทไปแล้ว นี่ ยังกินมาไว้
แสงแดดก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดน้องขอดแซ่บอยู่บ่
ดำของเจ้านี่ เขาว่าถวยของเจ้า
สีมือผู้ใดเฮ็ดนี่
เอานี่
ชาติถ้วยใหญ่
ถวยของไฟนี่นะ
ปลาโธ่ ถ้วยใหญ่ผู้เด้อเฮ็ดนะพี่น้อง สีมือบ่าวหมีพี่น้องเอ้ย ถ้วยก็ถ้วยใหญ่กว่าหมู่คันว่าซิมก็ซิมเป็นกะละมังเลย
นี่เจ้าของวันเกิด เปิดก่อนสกินกะ
เฮ้ยกินข้าวปุ้นยัง
ขอบคุณหลวงพี่หลายๆเด้อที่เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยง
หืม
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ เป็นงานวันเกิดของหลวงพี่เพิ่นอยากเฮ็ดโรงทานเนาะ
เฮ้ยดื่มน้ำก่อนเฮ้ย ค่อยแห้ง
คอแห้งนะเฮ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
กะ เฮ็ดให้แล้ว ก็อิ่มเบิดสุขุสุคน ก็ขอบคุณหลวงพี่หลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ลงเงินน่ะบ่ดำ บ่รอดไป เอา
มึงอย่าเสียเงินดำมึงเสียเงิน
ตาข้าง <laughs>
เอา จัก หันไปมันก็มีแต่กล้องอายะ2 4 5 6กล้อง ถ่ายกล้อง
ปาโธ่
บ่ได้ค่ะ
อันนี้คือถ้วยน้อยแท้นี่นะสิอิ่มบ่นี่
อิ่มแล้ว
บ่อิ่มเอาใหม่
ขอบใจหลายๆมาเลี้ยง เลือเกลือให้อิ่ม
<laughs> อันนี้ก็เป็นอาเนาะพี่น้องเป็นอาเฮา ปาโธ่พี่น้องเอ้ย เจ้าของวันเกิดปิดหลังใส่สะแงกเนี่ย แม่นเฮ็ดโรงทาน อันนี้เป็นโรงทานเนาะ วันเกิดก็ต่างหากยังบ่ได้เป่าเค้ก
กูบ่กินน้ำกินแล้ว
ไปเบิ่งน้ำข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง ว่าหมอใหญ่หมอน้อยส่ำใด
มึงหากระตื่นเนาะ
โอ้ยเฮาไปปักสองมาแล้วเฮาก็เลยมาเติมแบตเฮาเลยมาซ่า
โอ้ยขอตีนมันอีกก่อนเด้อ
ไปซื้อปลาแหละกับหมอขอนั่นแหละ
ปกตินัด ปกติ ปกติของนาง
บ่ได้ปกติละสาวเฮาไปขายอันของตั้งแต่ตี 3บ่มา9 โมงแล้วก็ไปปักสองเลย
ขายของ
เออ
ไปจังงานมันขายของ
ถ้าเบิ่ง
หูอยู่
น่านฮู้อยู่ว่าซั่นฮ้ายอีกพี่น้อง
ยังไป
น้องแคทหั้นน่ะฮู้
เอาตีนเสียบ่
ผู้งามซะมาฮ้ายแท้อันนี้ฮือ
บ่ได้ให้ว่าความจริงพี่น้อง ปกติของมันมันมาซ่านะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยอมรับพี่น้องเอ้ยขอโทษนำหลายๆเนาะมาช้าไป คือเอาคือซ้ำน้อยแท้เนาะน้องดำกินแล้ว
น้องว่า เรามีก็กินหลายแหละคือบ่
กินแล้วว่าซั่น
เอาไว้ให้คนอื่นกินน้ำ
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
เหลือน้องหลาย
เอาเส้นให้แน่
เด็กน้อยก็หลายเนาะผู้ใหญ่ก็หลายเนาะ
ขาย
อันนี้ก็เป็น บ้านของแม่ใหญ่เฮาเนาะเป็น บ้านของแม่ใหญ่เฮาเป็นบ้านของแม่ของน้องนัดนี่แหละ
ดำดึงให้แน่
อันนี้เป็นบ้านเกิดของเพิ่น บ้านน้องดำ
อย่าพาเด้อให้คาร่นก่อน
<laughs>
เองรู้
บ่ว่าที่เรากินเบิดเนาะน่ะเนาะ กะละมังบากใหญ่ เบิดบ่น้องดำ อืม
กินกันเบิดเลยได้ถ้วยหนึ่งเฮากัน
น้องยอดหายังเนาะบัดนี้
เอาน้ำกับคน
โอ้น้องยอดเอาน้ำข้าวปุ้น
เบิดเลยกับมาเบิ้ลได้เด้อ เด้อเขาขอน้ำบัดเด้อ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตาทางไหนทางไหนนะ
ยังไม่อิ่มซื้อข้าม
ปอถ้าสิกินเบิดซ้ำนี่บ่นี่นะ
อ่า
โพดโพ
ยังบ่อิ่ม
ย่านบ่อิ่มเอากะละมังเลย
บางไร่บางน้อย
มาเด้อพี่น้องบรรดาสื่อมวลชน
น้องขอดเบิ้ลบ่น่ะ ก็ได้ว่าสิเบิ้ล
อิ่มละ
รวมน้ำหนักตอนประมาณ2 โล
บ่เอิ้นพี่น้องไปกินน้ำบ่เนาะ
ครับ
บ่น้องยอด บ่เอิ้นพี่น้องไปกินน้ำบ่
ไปกิน
<laughs> ป้าของผู้ใดก่อนนี่น่ะ
ยังบ่อิ่มไม่กินผู้เดียว
ปุ้ยโฟกัส
อืม
โฟกัสของน้องยอด บ่ได้กินใส่แต่กะละมังได้ย่อยย่อยน้ำได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
สามคน
ปิ่นข้างใส่พี่น้องเอ้ย บ่เอิ้นพี่น้องกินน้ำจักดี หน้าขาวเป็นพิเศษเด้อมื้อนี้
โอ้ ลองพื้นกี่ชั้นมาสั่นซ้ำด้วย
<laughs>
เด็กแค่ล้วน
เฮ็ดเอาหน้าลง
มึงมาไล่เวทมนต์ยังก่อนนะนี่ ฮะ โอ้ย
ว่าแล้วพี่น้องต้องออกมาแบบนี้นะหายเฮาซ้ำ
เออมาซื้อมา50
<laughs>
มายังได้จอก
<laughs> มาซ่าก็ขอโทษนำหลายๆล่ะสาว ข้าแต่เติมแบต แบตหมด
เอาสบายน้ำดำน้ำดำ
<laughs>
มีทั้งช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 5
ช่อง 32 อยู่พี้เด้อ
เอา
33 34 มีหมด
สรุปแล้วมันเป็นรายการหยังนี่ฮะ รายการกินโซ่ว่ะ
<laughs> กินโซ่ เอาก็กินแปลกหมู่เนาะ หมู่ละใส่แบบถ้วยนะ เห็นบ่ คือน้องๆ นี่ใส่ถ้วยเลี้ยนเลย
เอาแปลกตรงนั้นคือหน้าตา
<laughs> แปลกที่ยอนั่นแหละล่ะบ่าว ที่ยอนั่นแหละใหญ่กว่า
แมคโครมายกกินน้ำ ลุกบ่ได้
มันก็เอาไปไว้บ่อนเอิ้น
เลยเครื่องเลยพี่น้อง
ไปเพิ่มน้ำอีกบ่ อีกตั้งมาให้ เบิดมาหาพ่อเฒ่า
ลูกพุ่นเลย หน้าบักใหญ่บักใหญ่เนี่ยบ่
แต่กินอยู่บ้านนะครับ ไม่จะใส่อะไรกินเจ๊ อันใบขาวๆ ใหญ่อะ
เองเป็นตัวกินคือกัน
มาเด้อพี่น้อง ใส่ละคือข้าวต้นเอาไปใส่ไปไหน
ป่งป่งป่ง สวัสดีพี่น้อง
น้องเอิญพี่น้อง
เฮาว่าเฮามาสาเลยพี่น้องเอ้ย น้องนันยังมาสา
<laughs> ขอโทษนำหลายๆ เอ้า ทางนี้กะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สวัสดีพี่น้อง
แม่ตา มาแต่เช้าพู้นบ่
มาสวย
ดีเนาะล่ะสาว ดีเนาะ
ดีอะไร มาสาที่บ่ดี
บ่ดีคือเฮานี่แหละ เออยอมรับเอา เออ เออ มื้อเช้านี่คือเห็นนั่น อย่าคือละบ่าวนี่แหละขี่รถกายไปบ่ อยู่บ้านนาหนองผือแม่นบ่ละบ่าว
แม่นบ่จักซะนะ
บ้านนาหนองผือ เฮาเห็นจะสวนแวบไป เฮาหลงทาง
สอง
สองคน
แม่นแล้ว
หากมีผู้เฒ่าอยู่ทางหลังแม่นบ่ เฮาว่าอยู่ เฮาจื้อคือละบ่าวแท้ว่ะ เฮาหลงทาง เฮามาแต่ขายอันกบขายเขียด หลงทางแล่นสัตว์ไปผู้ ทางบ้านนาหว้า ถามเขาเจ้าเลย มาอีก ไปเข้าซอยบ้านเขาเจ้าอีก มาจั่งได้มาฮอดทางน่ะ เลยเห็นละบ่าวสวนปั๊บไป เฮ้อว่ะ แนมเบิ่งทางข้างว่าแม่นแล้วว่ะ
ไปบ้านยังเอา บ่อำ
ไข่มดแดงบ่ยังอยู่ในเฮือนมี
อำ
โอ้ เฮาก็ลืมเว้ย เจ้าก็บ่โต เดี๋ยวให้สามีโทร เดี๋ยวสิโทร เดี๋ยวสิโทร เอาเท่าใด โอเค ถ้ามัน ตอนนี้แหละ จักหน่อยแป๊บหนึ่ง เออ เฮาว่าแม่นแล้วว่าเห็นแต่ข้างเนาะ จื่อเพิ่น บ่ได้ผักแล้วเนี่ยนี่ฮะ
ไปบ้าน
พี่น้องเอ้ยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะพี่น้องช่องแมนตาเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องแม่ช่องแม่ต้าเนาะ เออช่องแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ
ตามเลยนะพี่น้องอย่าลืมเด้อ
ให้กำลังใจกันและกันเนาะ
ใจเลยนะพี่น้อง
มากินตีนพี่เอิญ
เอาไปเดี๋ยวนี้จ้ะ
มานั่งนั่ง
ตีนไก่
โอ้ พอ งัดกระปุ้นก่อนพี่น้อง
เบิ้ลบ่น่ะ ว้าโทษพี่น้อง เบิ้ลอีกแล้วพี่น้อง เบิ้ลถ้วยน้อยๆ เว้าให้หายนะ น้องเอิญจักถ้วยเลย
สวยแรก
ฮะ เอานี่
มาถั่วมาปุ่นนะ
โอเค ใส่ไปหยิบมักถั่วเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปหยิบมักถั่ว
หลายๆคนมาพี่น้อง อ้าว
โอเค ขอบใจ ละบ้าวอ้าวนี่
มันแบบว่า หมักมาลายใช่ปะ
จะบ่อิ่ม
หมักหรือบ่หมักแบบมันแบบว่าจักจังได๋มันบ่คือเก่าอ่ะ มักถั่วนะก็งามเลยซื้อมา คือ ประกาศมากินเนาะ
มาเท่านี้
มาว่ะ
ประกาศดังอยู่บ่แต่ว่าค่อยๆโอ้
โทรโข่งบ่เจ้า
อันนี้เขาเจ้าก็มานำอยู่เด้
ต้องหาล้างข้างว่ะ
เอาใหม่ไว้
25หลังคาบ้านเฮา13หลังคา
หือ
13หลังคาเฮือนบ้านเฮาน่ะ
บ้านนึงอะนะ
แม่น น้องเอิญนี่กินบ่เอิญท่านผู้ชมเลย งัดอย่างเดียว
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บ งานวันเกิดอันนั้น งานวันเกิดหลวงพี่ วันเกิดหลวงพี่ก็เลย เป็นให้เอาข้าวปุ้น ก็เลยจานให้ งานวันเกิดบักดำบ่มีหยังกิน
บ่ เฮาไปซื้อปลามา10โล
บ่มีหยัง ซื้อปลามา10 โลสิกินตอนไหน
จักจะเขาสิเฮ็ดตอนใดก็
ถาม
น้องขอดเอามาแต่เฮิงเลยได้ อันเด้เขาเจ้าอันกำลังเฮ็ดกินอยู่ โอ้งานวันเกิดหลวงพี่เนาะขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อหลวงพี่เด้อ
มัน
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
สิมาลาบแล้วนะปลาสุด
แต่เขาสิลาบยังเฮาบ่ฮู้เขาเห็นเขาหั่นเขาซอยอยู่
กินจานให้กินบ่เก็บค่ะ
แขกคนมาพี่น้อง สำเพิ่นสิได้บุญเนาะ เลี้ยงคู่เลี้ยงคน อิ่มน้ำสำราญ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> เบิ้นว่าน่ะเคยเห็นกินอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ยยังบ่ได้สบายดีเลยได้ <laughs> เด้เขาเจ้าก็มาเทื่อละคนสองคน มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดได้พี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี <laughs>